เจ้าให้เจ้าหน้าวัดแล้ววันนี้พังโตะปอโตหอมเลิกเผยและตากเมยยามเจ้าหอมคืนเข่าลังน้องเตเมอเลิกอ่อนจอนบาเดียวหน้าบอนเฮาสองโตไหลมาครับเตห้องวันว่าได้สู่คำมาพร้อมโดยปีน้องกลางทินเฮินใจวันตามวันปีนสายวันปอดีออกหน้าวัดเลววันนี้สี่ขอบแจงแรงซ้ำได้เป็ดไก่อุ่นหม้อจัดว่าปุนลีมนและทอโหใจและแห่งเฮาจางห้องครับอยู่ต้องเต้นหนีตั้งเตวันว่ายำเบอร์เฮาสองห้าและมีกำเกิงใจยังมาสาสีย่อมือไหวเตป้าเติมกำยังมาสาสีไหวเตป้ากำจอยห้องเล็กลอยปอเมและกะแพงตุนคู่จัดว่าวุ้นจูสุจัดว่าวุ้นจูซุมกับบุญและหมูจุมและข้าเจ้ามาพร้อมลอยหมูเข่าเฮาแค้นจักไหลสูงขึ้นปอกออกจากหนีไปแล้วขอเจ้าข่อยจักไหลสูงขึ้นเมอขอหน้าวัดแล้ววันนี้หอไผ่ปินเมืองมันขอไหวขึ้นปอกเต่ามาแล้วเหล่าหวานน้อยไปข่อยอันโหไทยเนอคันหน้าวัดแล้ววันนี้ไผมันหือเอาโตและไหวปอกปะเดวเบกหากเถินปินตีโยสานปินกันหือหน้าวอนแล้วเปเสสาเถินดีแล้วและกุนไหลสังทอลูกก่อนเออวันคอยจักลัทนาปิดตาและกับเมมาลากับตึงอาจาริยาตุนปินคู่สั่งสอนไปข่อยยังมีอุปสรรคสัมปีสัมปีสัมปีพร้อมพี่เมืองและตุงตีพร้อมสีตีสะพร้อมสีตีสหายหุ่นจูตุนพร้อมได้เมืองและปัดปอกนอกจากนี้ไปแล้วไลเตอร์จักมี เต่าฮอดเดวขึ้นเลยจักบะเดวกะลาเข่าฮอดเดวและสมทุกเวลาบะเดวหน้าเฮินไต่เปอก็ลูกตำเกอและเปีย วันอาเฮินเนอเปอก็ลูกตำเข่าไก่อยู่เราก็ตบปิก ขึ้นได้ตบปีกคันเลยเสะต้องดูแซวเก้งห้องหิมเฮินจิงจะแรงวันปุงแจงมาแล้วใสสางจางวางบาเดวแรงสร้างวางโกเบาพังและเบางามจางห้องมาอุ่นต้องตีหนีตั้งเตวันว่าข่อยจักคอกับเตวบุตรเตวดาพร้อมเตป้าและปัดปอกบาวาตีขอบาวาตีไก่และกับตีบาเดว หน้าวัดเร็ววันนี้บาวาตีขอบไก่และเหล่าเขตแลนไก่และปีเอ้ยวันขอไผปินเฮินมันขอวายขึ้นปอกเต่าบาเดวเหล่ากองน้อยไปข่อยจะขอไทยเนอคัน หน้าวัดเร็ววันนี้ไล่วันข่อยมีการก้อยห้องเฮกกันมาเวกตกข่อยจางห้องก้อยโอกาสมาแถมดูก่อนเออวันเตอนี้วันหากแจงมาแล้วมือไม่แรงมาขอละทานาและบาวาเตตุนไหล ข่อยดีขอสูงขึ้นปอกซ้ำมืออันว่ามีตึงสักใหญ่เจ้านังจางและไปปากอาลาวีมีตึงเมืองเป็นฟอมพุ่มมังเลละวันก้อยโจกันขืนขี่จางเดมาปอกกาหอคำกับตึงหุ่นให้พร้อมเตจ้ากับตึงหุ่นให้พร้อมเจงเจิงเมืองเจ วัด วัดเตเหล่าคุ้งเขตข้างวังเมืองปานฟอมเจงลอเจงไหล ในกาข่อยเล็กห้องได้เบาวาดตุนไหลเมืองไผปินเมืองมันหือไว้ขึ้นปอกซ้ำ ในอีกาเทวลาอยู่ห้องคงฟ้าแล่นขอบสะขาวานกับตึงตุนลีเผาอาณาและแล่นเขต หน้าวัดแล้ววันนี้กับตึงตุนอยู่เผ่าทัดใหญ่ใจดีมีตึงตุนหักษาและปักปาบมีตึงตุนหักษาปะปะตาและกับลอยปูร้อยทำใหญ่ ในอีกาข่อยไผ่ตานเล็กห้องนี่เบาว่าเมืองไหลและเบาว่าหุ่นไหล ไผป้อมันขอหือไว้ขึ้นปอกเต่าก็ลีกาวันเปิ้นว่านายสารทีนี่ก้อยห่างยังจางและมาขึ้นและอ่านแก้วและเอาสาป้อมคอยกเตาะเจ้าคอยเย้ยยอดตอนจุ่มขี่จางปกแก้วหือใส่หือก็ใส่กาอ่อนตั้งจุ่มคุณหานหือแบกเปิงนาดเนาจุ่มขี่มาหือถือลาบย่อแรงอ่านเงินฟอมอ่านคำแด่จูสาง หน้าวัดเลววันนี้อ่านเงินฟอมอ่านคำแด่ลูสา หักษาหอยพ่อมาและเสียงหิงเน้นเนิงมาเดวโหใจข่อยยินเยิมแด่ขอสูง หน้าวัดเลววันนี้ลายเตอข่อยตุงต่างลายเตอข่อยตุงตานเลขห้องขอสู้เจ้ายะขอสู้เจ้ายาไหล ขอหือไหลอุอุขอหือไหลอมใส่ตักขอหือไหลวักใส่เขา เมื่อ เมื่อโตะเจ้าข่อยเย้ยเมื่อเมื่อจุ่มอันเฮินเลซานก่อยบินกาไปเมืองฟ้ากันว่ากันสู้เจ้าปอกแล้วขอหือข่อยจางห้องอยู่ดีสิบแสนปีขออย่ามีพยาธิไข่ หือไรมีจกกับใจ เพภัยพร้อมกังบุญปุ่นจัดไลกาอุวาดพร้อมจูสิงนานาโลกาพร้อมบัดไอหายสาง หน้าวัดเลววันนี้หือไหลตกกาขามแม่น้ำสุหือไหลตกกาเขาแม่น้ำสุวุฒใหญ่กุ้งกาขอหือมีพยาปัญญาลอยขับเซินและเลิกแลบหือไหลหูติบหือไหลหูตึกแสนจูยังปัญหาเฮเกเนอวันเตอนี่นาบอนข่อยจักเลี้ยวขึ้นและขอสั่งกันมาเตป้าเจ้าปอกซ้ำข่อยจางห้องดีปอกกาเฮินก้อนบอนตาข่อยหน้าบอนดีปอกกา หน้าวัดเลววันนี้เตอนี่ข่อยจางห้องดีขอสั่งอำลาขอสั่งพร้อมเจ้าใหญ่เตป้ากับตึงเตวาบุตรเตวาลาตาต่างสุดเฮาและก้อยต่างกันหากอลิกา วันต่างพาเฮาและก้อยต่างกันเต่าต่างหมูเขาเฮาแค้นก็ลีต่างกันไป หอไผปินเฮินมันก้อยไว้ขึ้นปอกเต่า จุ่มสู้เจ้ามาพร้อมนี่ขอเกิด ขอยาเกิดในหือไหลกามีใจ อาก็ยังนี้แล้ว เจ้าเอ้ยเจ้า เฮอ หน้าวัดเลววันนี้พังโตะปอโตเซนวุพาและดอกวานกีอาหอมเพไต่ลุมฟ้าและสุมทุกยามวอนมาจางเฟยจอนดอนและแจงเฮินหิมคุมถึงตีเมยหมอกเข้ามาคุมก็หอมเพถึงลัง หน้าวัดเลววันนี้มันจากสังหอนหือพุ่งกุลแดเซวกิ่งปาตึงแสงอินหลาปิ้นน้องก็ได้เต็ดซิมโฮปิ้นตีเซตตาโตและหมู่กุลมาเป่า วันนี้เขาฮอดเดวก็จับแม่นวันดีตีที่ไหลใจยาจนาภาพยามนี้เขาฮอดแล้วก็จับทุกเวลาข่อยจักคอซุมมาและปูตากุนเถ่าวันนี้เขาฮอดแล้วจับแม่นยำดีข่อยจักสาสีไหววันตาโอกาส หน้าวัดเลววันนี้บ่จางไหลขาดวินฟุ้งหมูปารีวีข่อยก็ยินดีกับปูตาคาวีได้สีเศร้าเล่าหวานมาเก่าตานจางห้องจะปิมปูปันเลิงปีตกเลินกี่แยงเงา ก็ยังเบาพัก หน้าวัดเลววันนี้มาอยู่ล้อมแหบข้างหันอยู่จอนลอนบ้านมันหอมเตเจนและเตมอนตังกูข่อยเบาหูหอมกิ่งสั่งมามีตึงกันทับพร้อมเบายากันทับป่ามีตึงนางวีสารานีตามปินโปแม่นำกลุ่มจูเขตดอนไซ ไปเนอลอนอินตาและปินใหญ่ ภาษาตังมีไว้และมียอดปันอันเขาจะตะลาพันเกี่ยวดุงมาและเบจอดประเดี๋ยวข่อยจักปัดกอดไหวฮอดซ้ำและกับเป ป้าเดียวข่อยจากปัดกอดไหวฮอดซ้ำเจ้าใหญ่เตป้ามาตึงปอปิดตาและกับเมมาลาอันเจปาลาหอยและป้าข่อยใหญ่สูงมาตึงอาจาริยาตุนปิ้นคู่สั่งสอนไปข่อยอย่าไปล้อมปล่อยข่อยลูกน้อยหือตกเกิกแกนใจ หน้าวัดเร็ววันนี้ไปไหนข่อยเอาเต็มก็เบาผักกับตึงเตวาลาอันโปสีแจงหวานและกับสีหลานเฮินกับตึงเตวาลาหวานดุกนี่และขอเจ้ายาไลกับตึงเตวาลาตุนหักษาหวานเมืองเนอและกับไผ่ให้นาและกับตึงตากาตุนอันไปก่อนหน้าและกับแหงตามหลังกับตึงตุนอันปินโปอานาลาทะเลวิกิลาทะห้องเมืองไฮและดุกใหญ่ หน้าวัดเร็ววันนี้ยังมีภูมิมาเทวลาลูคะเทวลาและนาตีเทวลาปะปะตาเทวลาอากาสาเทวลามาเร็วข่อยจักขอละทานามาเติมเต้นจูกำกับตึงตุนหักษาเทินทำหิมนำและกับแหงนาตีกับตึงตุนอันหักษาสาลาและสาลีอาคาลาเหล่าแล่นไกตุกตีตุนหักษาไม่หนอแก้วลำเต็ดก็สาลีบะเร็วข่อยจักซาซีย่อมือไหวเตปาโอกาส หน้าวัดเร็ววันนี้กะลาลาเบ้าเจ้ากะลาจับยามดีกาเบ้าใจกากินโฮและไข่ลูกข้าวโตหวานมาแล้วกะลาตึงยามดีข่อยจักย่อมือตั้งจอมโหโอกาสลาธนาหือมากำเติมปองจะที่ปินหน้าบ่นี่เฮาไปไหนกุนดีห้องพี่เมืองได้ไปก่อนจึงดีย้อนมีลีมาเราเจ้าคอยเย้ยมามามาตึ หน้าวัดเร็ววันนี้มาตึงไม่โอจังอันจับตีกิ่งเนื้อฟ้ามาตึงงูกินปลาในใสและเกิดมีในน้ำมาตึงเสือตาน้ำเจ้าใหญ่พี่เมืองมาตึงเจ้าเสือเมืองลงอันปินจิกปินจอมในตาลปินโปเมืองกว้างมาตึงซักใหญ่เจ้านางจางตุนจือฟายาเซนมาตึงเทวาลาแทนอันปินโปในคุม มาตึงเจ้าลาบกาคมล้นฟักคำนำโตเข้าในเวงและเจงยนหันฝาบกาคมล้นและน้ำหมูอ่อนตั้งเสร็จทารุสังนิตานฝาบเสร็จตะเสงมาตึงแสงอินเจ้าใจหายอันมาตึงแสงอินเจ้าใจหายอันคัดลานเมืองหายหน้าวัดเลววันนี้มาตึงเทวลาโฮไซอันฝาบจนฟ้ามันตั้งหามาตึงเจ้าจังเพิกงาเขียวมาตึงเจ้าประตูเห็นไซเมืองมา